นิทานกำลังใจ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ในชีวิตของเราทุกคน คงเคยมีช่วงเวลาที่เราให้ และไม่ได้รับอะไรกลับมา บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย บางครั้งก็รู้สึกว่าโลกไม่เห็นค่าในสิ่งที่เราทำ แต่แท้จริงแล้ว การให้บางอย่าง แม้จะเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีคำขอบคุณ กลับกลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องใจของใครบางคน ในวันที่เขาหลงทาง วันนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟัง นิทานธรรมะเรื่อง แสงเล็กๆ แห่งการให้ เรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ให้โดยไม่หวังสิ่งใด และชายอีกคนที่เคยเอาเปรียบ จนวันหนึ่งได้กลับใจเพราะแสงแห่งความเมตตานั้น ขอให้เรื่องราวนี้เป็นแสงเบาๆที่ปลุกพลังเมตตาในใจของท่านเช่นกัน
ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขา และท้องทุ่งที่เขียวชอุ่ม อยู่ห่างจากตัวเมืองไปกว่า 10 กิโลเมตร มีบ้านไม้หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมธารเล็กๆ ที่น้ำใสไหลเย็นตลอดปี เจ้าของบ้านคือชายวัย 60 ต้นๆ ชื่อว่าทองดี ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นจากแสงแดดและกาลเวลา แต่แววตาและรอยยิ้มกลับอบอุ่นอย่างน่าแปลก ทองดีเป็นคนที่ไม่แต่งตัวหรูหรา เสื้อผ้าของเขามักเป็นผ้าฝ้ายเก่าๆ ที่ซักจนสีซีดแต่สะอาดสะอ้าน เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นแต่เช้ามืดทุกวัน จุดธูปไหว้พระ ทำสมาธิ แล้วจึงเริ่มต้นงานในสวนเล็กๆของเขา ซึ่งเต็มไปด้วยพืชผักพื้นบ้าน เช่นมะเขือ ถั่วฝักยาว ข่า ตะไคร้ กล้วย มะละกอ และพริกสดๆ เขาไม่ได้ปลูกเพียงเพื่อตัวเอง แต่เขาปลูกเผื่อแผ่คนในชุมชน ทองดีเชื่อว่า การมีมากไม่ได้ทำให้มีความสุข หากไม่รู้จักแบ่งปัน เขามีเพื่อนคู่ใจคือเจ้าทอง สุนัขพันทางตัวเล็กสีขาวน้ำตาล ที่วิ่งตามเขาไปทุกที่ เฝ้าหน้าบ้านเวลาเขาไม่อยู่ และคอยนอนเงียบๆข้างกายยามค่ำคืน ทองดีชอบช่วยเหลือผู้คน ไม่ว่าจะเป็นแม่เฒ่าข้างบ้าน เด็กกำพร้าที่หิวข้าว หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่หลงทางเข้าหมู่บ้าน เขาไม่เคยปฏิเสธใครเลย หากตนยังพอช่วยได้ เด็กๆในหมู่บ้านชอบมาที่บ้านของเขา เพราะเขามีข้าวเหนียวมะม่วงห่อใบตองที่หอมหวาน และนิทานสอนใจ เล่าให้ฟังใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน เด็กๆเรียกเขาว่า ลุงทองใจดี ด้วยความรัก แม้ชีวิตของทองดีจะดูน่าอิจฉา แต่ก็มีหลายคนในหมู่บ้านที่ไม่เข้าใจเขา โดยเฉพาะชายหนุ่มชื่อว่ากล้า กล้าเป็นคนหนุ่มไฟแรง ฉลาดหลักแหลม แต่ขาดพื้นฐานของเมตตา เขาเติบโตมาจากครอบครัวที่แตกแยก พ่อแม่แยกทางตั้งแต่เขายังเล็กทำให้เขาต้องดิ้นรนเอาตัวรอดตั้งแต่เด็ก เขาเชื่อว่าคนดีมีแต่ถูกเอาเปรียบ และโลกนี้ต้องแย่งชิงถึงจะอยู่รอด กล้ามองทองดีเป็นตัวอย่างของคนโง่ที่ใครก็เอาเปรียบได้ เขาเริ่มทดสอบด้วยการมาขอยืมเงิน แล้วอ้างว่าแม่ป่วย ต้องการซื้อยา ทองดีก็ให้ทันทีโดยไม่ถามเหตุผล เอาไปดูแลแม่ให้ดีนะลูก ต่อมากล้ากลับมาขอข้าวสาร ขอไข่ ขอผัก ขอแรงงานให้ช่วยขุดแปลง ขอของเก่าในบ้านไปขาย และขออยู่กินข้าว โดยไม่ช่วยงานใด ๆ ทุกครั้งทองดีก็ยิ้มและให้เสมอ โดยไม่บ่นสักคำ เพื่อนของกล้าเริ่มหัวเราะ ลุงทองดีนี่โง่จริง ๆ ใครจะขออะไรก็ให้หมด แต่ทองดีกลับตอบเพียงว่า ถ้าสิ่งที่ลุงให้ไปนั้น มันช่วยเขาได้สักนิด ลุงก็พอใจแล้วคำพูดนั้นทำให้หลายคนสงสัยในความคิดของเขา บางคนแอบเคารพเนียบๆ บางคนก็ยังคงหัวเราะเยาะสำหรับทองดี มันคือหลักชีวิตที่ยึดมั่นมาตลอด การให้ไม่ใช่การแสดงความเหนือกว่า แต่คือการเปิดใจเห็นความทุกข์ของผู้อื่น แล้วทำเท่าที่ตนจะพอช่วยได้ ในค่ำคืนวันหนึ่ง ขณะที่ฝนตกปรอยๆ มีเด็กชายคนหนึ่งเคาะประตูบ้านทองดี พร้อมแม่ของเขาที่ร้องไห้ เพราะถูกสามีทำร้าย ทองดีเปิดประตูรับทันที จัดมุ้งให้นอนในห้องเล็กๆ ทำข้าวต้มให้และให้ผ้าห่มอุ่นๆ ค้างที่นี่ก่อนนะหนู พรุ่งนี้เช้าเราค่อยคิดกันว่าจะทำยังไงต่อ นั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่ทองดีเปิดบ้านรับคนที่ไม่มีที่ไป บ้านไม้เล็กๆ แห่งนี้กลายเป็นเหมือนศาลาพักใจของคนหลงทาง แม้จะโดนเอาเปรียบบ้าง โดนหลอกบ้าง แต่ทองดีก็ยังเชื่อว่า ความดีอาจไม่ทำให้ใครเปลี่ยนในวันนี้ แต่จะติดอยู่ในใจเขา และในวันหนึ่ง เขาอาจนึกถึงมันในวันที่มืดมิดที่สุด และหนึ่งในคนเหล่านั้นก็คือกล้า คนที่ยังไม่รู้ตัวเลยว่า เขากำลังจะเดินเข้าสู่จุดมืดที่สุดในชีวิต ในไม่ช้า
หลังจากช่วงเวลาที่กล้าเอาเปรียบทองดีบ่อยครั้ง ชีวิตของเขาก็ดูเหมือนจะดีขึ้นตามความคิดของเขา เขาเริ่มได้รับคำชื่นชมจากบางคนที่เห็นเขาค้าขายเก่ง มีของเต็มร้าน มีเงินซื้อเสื้อผ้าสวยๆ โทรศัพท์ใหม่ และเริ่มพูดถึงความสำเร็จกับเพื่อนๆอย่างมั่นใจ ข้าจะมีร้านใหญ่ที่สุดในตลาดหมู่บ้านนี้ อีกไม่นานข้าจะมีรถเป็นของตัวเอง กล้าเปิดร้านขายของชำเล็กๆ ริมถนนหน้าหมู่บ้าน โดยเงินทุนที่ได้จากการยืมทองดี ชาวบ้านคนอื่นๆ และเพื่อนร่วมลงทุน2-3คน ในช่วงแรก ร้านของเขาคึกคัก มีคนแวะเวียนมาซื้อของทุกวัน เขาพูดเก่ง ทักทายลูกค้าอย่างมีชั้นเชิง แถมขายสินค้าราคาถูกกว่าร้านอื่นเล็กน้อย คนเลยแห่มาอุดหนุน
แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ กล้าเริ่มลดคุณภาพของสินค้า ข้าวสารที่ขายคือข้าวเก่า ผักที่รับมาก็ค้างคืนหลายวัน ของบางอย่างน้ำหนักเบากว่าที่ป้ายบอก และเขาเริ่มยืมเงินเพิ่มเพื่อหมุนกิจการ โดยบอกกับทุกคนว่าอีกไม่กี่เดือนจะคืนพร้อมดอกให้2 เท่า แม้แม่ของเขาจะเตือนอยู่บ่อยครั้งว่า ลูกเอ๋ย เงินทองของคนอย่าเอามาเล่นเสี่ยง ถ้ายังไม่มีพอใช้ของตัวเอง แต่กล้ากลับมองว่าแม่ไม่เข้าใจโลกยุคใหม่ แม่อยู่อย่างจนไม่เคยรู้หรอกว่าคนรวยเขาคิดกันยังไง กล้าฝันจะขยายร้าน เปิดสาขาใหม่ในหมู่บ้านข้างเคียง และเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ เขาเริ่มฝันไปไกลกว่าความจริง และวันหนึ่ง ชายคนหนึ่งจากเมืองใหญ่เดินทางมาหาเขา พร้อมข้อเสนอทองคำถ้าน้องลงทุนกับพี่ รับรองว่ามีกำไรเร็วมาก ได้ของส่งตรงจากโรงงาน มีแต่เจ้าพ่อในเมืองเท่านั้นที่รู้จักช่องนี้ กล้าตาลุกวาว ข้าจะได้ของราคาถูกกว่าคนอื่น แล้วขายได้กำไรเท่าตัว เขารีบรวบรวมเงินทุนเพิ่ม บ้างกู้เพิ่ม บ้างหลอกเอาจากเพื่อน โดยไม่มีเอกสารใดๆ เขาโอนเงินก้อนใหญ่ออกไป พร้อมรอสินค้า แต่สินค้านั้นไม่เคยมาถึง วันแล้ววันเล่าเขารอโทรศัพท์ รอข้อความ รอขนส่ง แต่ไม่มีแต่เงา เขาโทรไปหาพ่อค้าคนเมืองคนนั้น ปลายสายปิดเงียบ และเมื่อเข้าไปในเพจและเว็บไซต์ ก็พบว่าทุกอย่างถูกลบหายไปหมด กล้าเริ่มรู้ตัวว่าถูกหลอก เขาพยายามปกปิดข่าวให้ชาวบ้านไม่รู้ แต่เรื่องก็แพร่ไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนที่เคยหัวเราะด้วย หายหน้า ญาติที่เคยให้ยืมเริ่มตามทวง ชาวบ้านบางคนมาเงียบๆ แล้วพูดเบาๆ น่าอายว่า พี่กล้า ขอเงินคืนนะ ข้าเอามาจากเงินเก็บลูกโรงเรียน และที่น่าหนักใจที่สุดคือ กล้าเริ่มหมดตัว ค่าเช่าร้านไม่ได้จ่าย ค่าไฟฟ้าก็ถูกตัด น้ำก็ไม่มี ของในร้านถูกเจ้าหนี้มายึดไปบางส่วน สุดท้ายเขาถูกไล่ออกจากห้องเช่า ไม่มีที่ไป ค่ำวันหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้ามืดครึ้ม กล้าเดินลุยน้ำคนเดียว เสื้อผ้าเปียกปอน มือสั่น ร่างกายอ่อนแรง และไม่มีอะไรติดตัวนอกจากกระเป๋าใบเดียว เขาเดินอย่างไร้จุดหมาย จนสุดท้ายมาหยุดที่ต้นไทรหน้าวัด สถานที่ที่เงียบสงบ และเป็นที่เดียวที่ไม่มีใครผลักไส เขานั่งลงใต้ต้นไม้ เสียงฝนกระทบใบไม้ดังเปาะแปะ กล้าก้มหน้าสบเข่า น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ โดยไม่รู้ตัว ข้าทำผิดอะไรนักหนา ลุงทองดี ข้าทำไม่ดีกับท่านไว้มากมาย ในขณะนั้นเอง แสงไฟจากตะเกียงลานหนึ่งก็ส่องมาใกล้ พร้อมเงาของชายสูงวัยคนหนึ่งกับสุนัขตัวเล็กเดินเข้ามา อ้าว กล้า เป็นอะไรไปลูก เสียงที่ฟังและทั้งคุ้นเคยและอบอุ่นอย่างประหลาด เสียงของลุงทองดี กล้าเงยหน้าช้าๆ น้ำตาเปียกแก้ม เขาพูดได้เพียงเบาๆว่า ข้าไม่มีที่ไปแล้วลุง ข้าเคยหลอกลุง ข้าขอโทษ ทองดีไม่พูดอะไร นอกจากวางกระบุงผักลง ตบบ่ากล้าเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกโลก ทุกคนเคยพลาด แต่คนที่ยอมรับความผิดและอยากเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือคนกล้าจริงๆ เขายื่นร่มให้กล้าแล้วพูดว่า ไปบ้านลุงก่อน หาข้าวหาน้ำกิน แล้วพรุ่งนี้ค่อยคิดกันว่าจะทำยังไงต่อ คืนนั้นกล้าได้นั่งกินข้าวต้มร้อนๆในบ้านไม้เล็กๆ หลังเดิมของลุงทองดี กับเจ้าทองนอนอยู่ข้าง รอยยิ้มของลุงยังเหมือนเดิม ไม่มีแม้แต่คำตำหนิ ในแสงตะเกียงอุ่นๆ กล้ารู้สึกว่าเขากลับมาอยู่ในโลกที่ไม่เคยคิดจะกลับมา โลกที่ยังมีคนให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลย และในคืนนั้นเอง เขานั่งพนมมือเงียบๆ มองแสงเทียน และกล่าวเบาๆในใจว่า พรุ่งนี้ข้าจะไปหาหลวงตา
รุ่งเช้า แสงแดดแรกของวันส่องลอดผ่านม่านไม้ไผ่ ที่ลุงทองดีทำเป็นบานหน้าต่าง กล้าค่อยๆ ลืมตาตื่น เสียงนกร้องแว่วจากชายป่า สายลมอ่อนๆ พัดกลิ่นหอมของข้าวต้มลอยมาถึงในห้อง เขาลุกขึ้นแล้วเดินออกมานั่งตรงชานบ้าน ลุงทองดีกำลังต้มน้ำชาด้วยเตาถ่าน เจ้าทองนอนอยู่ข้างๆ ด้วยท่าทางสงบ นอนหลับดีไหมลูก ดีครับลุง หลับสบายที่สุดในรอบหลายเดือนเลย ทองดียิ้มอ่อนๆ ไม่ถาม ไม่ซัก ไม่กล่าวโทษใดๆ เพียงแค่ชงชาแล้วส่งถ้วยให้ กล้ากุมถ้วยชาอุ่นๆ ไว้ในมือ แล้วพูดเบาๆ ลุงครับ ข้าขอโทษจากใจจริง ข้าเคยเอาเปรียบลุงหลายครั้ง เคยหัวเราะเยาะลุงในใจ แต่เมื่อวานลุงกลับช่วยข้าโดยไม่ลังเลเลย ทองดีมองหน้าเขานิ่ง แล้วพูดเบาๆ บางทีชีวิตคนเราก็เหมือนต้นไม้ลูก ตอนยังไม่โตมันอาจดูไร้ประโยชน์ แต่หากเราไม่ตัดทิ้ง วันหนึ่งมันจะให้ร่มเงา กล้าเงียบไปแล้วเงยหน้าขึ้น ลุงครับ วันนี้ข้าอยากไปหาลุงตาที่วัดได้ไหมครับ ทองดีพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม วัดเล็กๆ บนเรือนเขานั้นเงียบสงบ มีลมพัดผ่านตลอดวัน เสียงนก เสียงใบไม้ เสียงกระดิ่งลมคลอเบาๆ กล้าเดินขึ้นบันไดวัดช้าๆ เหมือนแบกน้ำหนักทั้งชีวิตมาด้วย เขาเดินมาหยุดหน้ากุฏิหลังหนึ่ง แล้วนั่งพับเพียบรอ หลวงตาเป็นพระชรารูปหนึ่ง ผิวคล้ำ ร่างผอมสูง ดวงตาสงบลึก และมีรอยยิ้มเลือดตาอย่างยิ่งยวด โยมกล้าใช่ไหม วันนี้ลมพัดแรงดีนะ กล้ายกมือไหว้อย่างเงียบงัน แล้วพูดว่า หลวงตาครับ ข้าเคยทำผิดมากมาย ข้าเคยคิดว่าความดีคือความโง่ ข้าเคยหัวเราะเยาะคนที่ให้ และข้าเคยเอาเปรียบคนที่ช่วยข้า แต่วันนี้ข้าไม่มีอะไรเหลือแล้ว ข้ามาเพราะไม่รู้จะไปไหน และอยากรู้ว่าชีวิตข้ายังพอจะกลับตัวได้ไหมครับ หลวงตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดช้าๆ ลูกเอ๋ย เจ้ารู้จักตะเกียงน้ำมันไหม กล้างงเล็กน้อย แต่พยักหน้า ครับ เคยเห็นตอนเด็กๆ หลวงตายิ้ม ตะเกียงไม่เลือกว่าจะส่องให้ใคร มันแค่ทำหน้าที่ของมัน แม้จะถูกวางไว้ในที่เปลี่ยว แม้จะไม่มีใครมอง แต่มันก็ยังส่องแสง ให้คนหลงทางได้เห็นทางเดินกลับ กล้านิ่งอึ้ง หลวงตาวางมือลงบนเข่าเบาๆ แล้วพูดต่อ บางครั้งคนที่ให้โดยไม่หวังผล อาจดูโง่ในสายตาคนอื่น แต่แท้จริงเขากำลังสร้างแสงให้กับคนที่กำลังจะหลงทาง และเมื่อคนนั้นกลับมา แสงนั้นก็ยังรออยู่อย่างเงียบๆ ไม่ซักถาม ไม่ต่อว่า แค่ยินดีที่เขากลับมาได้ทันเวลา น้ำตาคลอในดวงตาของกล้า เขายกมือไหว้หลวงตาอีกครั้ง ข้าขอเริ่มใหม่ครับหลวงตา ข้าอยากเป็นคนใหม่ หลวงตายิ้มอย่างอ่อนโยน ดีมากลูก เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว ให้ในสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อน และให้ด้วยใจที่ไม่หวังอะไรกลับคืนเลย หลังจากวันนั้น กล้ากลับไปอยู่ที่บ้านของทองดี เขาขออาศัยเล็กน้อยในเพิงหลังสวน เพื่อเริ่มต้นใหม่ เขาช่วยทองดีทำสวนทุกวัน เรียนรู้การปลูกผัก เก็บไข่ ทำปุ๋ย บางวันเขาอาสาไปช่วยงานวัด ช่วยเด็กนักเรียนที่ขาดทุนเรียน บางวันก็ออกไปแจกน้ำดื่มให้คนงานก่อสร้างในหมู่บ้าน ทุกการกระทำกล้าทำเงียบๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีการบอกใคร ไม่มีแม้แต่โพสต์ลงโซเชียล แต่หัวใจของเขาเริ่มรู้สึกถึงสิ่งใหม่ที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความอิ่มใจจากการให้ เพื่อนเก่าของกล้าที่เคยหัวเราะไปกับเขา เดินเข้ามาหา เขามองกล้าในเสื้อผ้าเรียบง่าย ถือถุงใส่ผักที่แจกให้คนสูงอายุ เฮ้ย กล้า เจ้าเปลี่ยนไปนะ เมื่อก่อนเจ้าเอาเปรียบคนเก่งจะตาย เดี๋ยวนี้ทำไมใจดีจัง กล้ายิ้ม ยกมือไหว้ แล้วตอบเบาๆ เพราะข้าเคยอยู่ในความมืด แล้วมีแสงเล็กๆ ดวงหนึ่งที่ไม่เคยดับ แสงนั้นส่องให้ข้าเห็นใจตัวเอง แล้วข้าก็เห็นว่าคนที่เคยช่วยข้าไม่เคยหวังอะไรเลย ข้าเลยอยากเป็นแสงแบบนั้นบ้าง ให้ใครสักคนในวันที่เขาหลงทาง
เรื่องราวของทองดี ชายผู้มีหัวใจเปี่ยมเมตตา และกล้า ชายหนุ่มผู้เคยเห็นแก่ตัว สะท้อนให้เราเห็นถึงพลังของการให้โดยไม่หวังผล ว่ามีอานุภาพมากเพียงใด แม้ทองดีจะถูกเอาเปรียบบ่อยครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยหยุดให้ ไม่ใช่เพราะไม่รู้เท่าทัน แต่เพราะเขาเชื่อว่า บางครั้งแสงเล็กๆ ที่เราให้ไว้ อาจเป็นแสงเดียวที่นำใครบางคนกลับออกจากความมืด กล้า แม้จะหลงทางผิดในชีวิต แต่สุดท้ายเมื่อเขาตกต่ำถึงที่สุด แสงของความเมตตาและความเข้าใจจากทองดี รวมถึงธรรมคำสอนของหลวงตา ก็ได้เปลี่ยนเขาให้กลับกลายเป็นผู้ให้คนใหม่ ที่เข้าใจความสุขของการแบ่งปันอย่างแท้จริง ข้อคิดจากเรื่องนี้ การให้ไม่ใช่ความโง่ แต่คือพลังเงียบที่เปลี่ยนใจคนได้ คนที่เคยทำผิดไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีไม่ได้ ต้นกล้าแห่งเมตตา ถ้ามันรดน้ำด้วยความเข้าใจ จะเติบโตได้ทุกใจ เหมือนตะเกียงที่ไม่เลือกทาง แต่ส่องแสงให้ทุกคนเดินกลับได้ ให้โดยไม่หวังผล คือธรรมแท้ของผู้รู้แจ้ง ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังเรื่องราวธรรมะนี้จนจบ หวังว่าเรื่องราวของทองดีและกล้า จะส่องแสงบางอย่างในใจของท่าน ให้เรากลับมารู้คุณค่าในสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าการให้ด้วยใจ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และข้อคิดธรรมะที่จะสานใจเราให้สงบและเบิกบานทุกวัน แล้วพบกันในเรื่องถัดไปนะครับ สาธุ และขอให้ใจท่านเป็นสุขในทุกลมหายใจ